สวัสดีค่ะ มายด์ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ ปทุมธานีค่ะ วันนี้เจอกันกับไมค์อีกแล้วนะคะ วันนี้ไมค์ก็อยู่ตรงส่งมอบรถของ Ford Auto Gallery เรานั่นเองนะคะ วันนี้ไมค์ก็จะมารีวิวนะคะ ตัวชุดแต่งนะคะของ Ford Ranger XLT มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง เนาะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเป็นเกียร์นะคะหก สปีดนะคะ มาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็กระบะของเรานะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรกันเลย อันนี้คือไฮไลท์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไมค์จะพามาดูชุดแต่งที่ไมค์แต่งให้กับลูกค้ากันเลยค่ะ สำหรับชุดแต่งในคันนี้นะคะ ก็เป็นชุดแต่งฟรีนะที่ไมค์ให้กับลูกค้าทั้งคัน แล้วก็พร้อมส่วนลดช่วยดาวให้กับลูกค้านะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะไมค์ก็ใส่เป็นตัวรังผึ้งมาเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำล้วนแบบโหดๆอย่างนี้ให้เลยเพราะรถของเราเป็นสีเทาดำนะคะ เราต้องตัดสีดำนะ จะได้สวยนะคะ ในส่วนของด้านบนเนาะไมค์ก็จะใส่เป็นสกู๊ปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยเนาะอืม ก็คือเอาง่ายๆเลยพอเอามาใส่กันแล้วอ่ะคือแมทกันมากก็คือแบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคู่ควรกับ <laughs> คันนี้เลยอะไรอย่างงี้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ไมค์ก็เปลี่ยนให้ได้ไมค์ใส่ชุดครอบให้ด้วยนะคะ อ่าค่ะสำหรับตัวซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเห็นหมุดเนาะอ่า เดี๋ยวลูกค้าลองดูนะคะลายแม็กนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแม็กของ Hankook นะคะ ตัวนี้เป็นยางดูดอกยางของเขานะคะ ใหญ่มากนะคะ เพราะตัวนี้อ่ะขอบอกก่อนนะ อันนี้เป็นแค่ขอบ สิบหก นะ ไม่ใช่ขอบ สิบแปด หรือ ยี่สิบ นะ ที่เห็นแบบนี้อ่ะคือแบบดอกใหญ่มากเป็นยางของ Hankook นะคะ ตัว เอ็ม ที เนาะ ตัวนี้หน้ายางเขาก็จะใหญ่หน่อยเนาะ หน้ายาง สองหกห้าทับเจ็ดห้า นะคะ อาร์ สิบหก เนาะ ออฟโรดลุยๆอย่างนี้เลย เออ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวครอบอ่าโทษทีค่ะ ใส่ในส่วนของตัวครอบโลโก้ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เบ้ากันรอยนะคะ ฟิล์มนะคะ ความหนาบางอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลย อยากได้ขนาดแบบไหนนะคะ แจ้งกับไม้ได้เลยนะคะ กันสาดติดให้ทั้งสี่ด้าน ราวหลังคาสีดำอ่าชุดแต่งเลือกได้หมดเลย เออ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนด้านหลังดีกว่า ด้านหลังของเรานะคะ ที่ไม้ให้ก็จะเป็นตัวครอบอะไรอย่างเงี้ย ไม้ก็จะปิดให้หมดเพื่อเวลาเราจับเราเปิดเราปิดอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander เนาะ เป็นตัวทรงขายาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันเลยดีกว่า อ่า liner ของเรานะคะ เป็น liner แท้จากศูนย์เนาะ แล้วก็สามารถรับน้ำหนักนะคะ ตัวนี้ได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวนะคะ อ่า ค่ะ ในส่วนตัวนี้ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบปลายดาบให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ มาพร้อมกับตัวกันชนแบบเดิมๆเลย เซ็นเซอร์เดิมๆ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะสำหรับ XLT นะคะ ที่เพิ่มเติมมา มาจะใส่เป็นตัวกล้องบันทึกหน้า แล้วก็ตัวกล้องบันทึกหลังให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ แล้วก็นี่เลย ใส่ครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยสวยๆนะคะ คันนี้ก็อย่างที่ไมค์บอกเนาะว่าเป็นชุดแต่งฟรีด้วยนะคะ ส่วนลดช่วยดาวด้วยนะคะ อันนี้ก็ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นนะคะ แบบไหนก็สามารถแจ้งกับไมค์ได้เลยนะคะ ไมค์ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟนะคะ โปรโมชั่นนั้นให้กับลูกค้าเลยเนาะเออเป็นไงบ้างชุดแต่งคร่าวๆนะ อันนี้คือแบบยังไม่ได้แบบสุดของ Ford นะ ที่สุดของ Ford มากกว่านี้ก็มีนะคะ อยากได้แบบไหนก็แจ้งมาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันไปเช่นเดิม กดกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการรีวิวนะคะ คลิปใหม่ๆที่ไมค์ลงให้กับลูกค้าดูทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ